การปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้ นะสะดวกขึ้นมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเสนาสนะ สถานที่ ข้าวปลาอาหาร หรือว่าน้ำไฟ สมัยที่ หลวงพ่อคำเขียนท่านเริ่มไปปฏิบัติกับหลวงพ่อเทียนนะตอนนั้นท่านยังเป็นโยม ที่วัดป่าพุทธยานเนี่ย เมื่อเกือบห้าสิบปีที่แล้ว จากที่ท่านบรรยายนี่ มันแตกต่างจากวัดป่าสุกโตเวลานี้มากทีเดียวนะ แค่ ผ้าพลาสติกนะที่จะมาใช้ทำ เป็นเพิงนะ กันฝนนี่ก็ยังหายาก แม้แต่น้ำใช้นี่ก็ต้องเดินทางกันไปไกล เป็นกิโลนะ กว่าจะได้น้ำมาใช้ อาบ เทียนหรือว่าน้ำมันก๊าซนี่ก็คงจะ มีไม่มาก ก็ต้องใช้อย่างประหยัด แม้กระทั่งวัดป่าสุกโตเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่อาตมามาใหม่ๆ เสนาสนะก็ขาดแคลน ต้องไป ปลูกเพิงอยู่ใต้ต้นไม้ก็มี ไฟฟ้าก็ ก็ไม่ได้ใช้สะดวกนะ วันหนึ่งก็ใช้ได้แค่ชั่วโมงเดียวนะ อาศัยไฟปั่นจาก สำนักงานนะ ที่เขาปลูกป่า สวนป่าเนี่ย อาหารก็ไม่ได้สะดวกเท่าไหร่ สมัยนี้นี่นะ ทุกอย่างก็สะดวกสบาย มีน้ำไฟใช้ นะ คำว่า หาบน้ำนี่ไม่รู้จักกันแล้วนะหาบน้ำ ไฟก็ มีใช้นะ ตลอดทั้งวันหรือทั้งคืนก็ยังได้ ยิ่งอาหารด้วยแล้วนี่ก็มากมาย นะ แล้วก็เป็นอาหารที่ประณีตนะ อันนี้เป็นความสะดวกสบายที่ คนรุ่นเรานะ ได้รับ ซึ่งมันเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมมาก จะเดินทางนะมาวัดป่าสุกโตหรือว่าไป ปฏิบัติธรรมที่สำนักไหนก็ง่าย เดี๋ยวนี้นั่งเครื่องบินไปก็มีนะ บางคนก็ เดินทางจากกรุงเทพมาถึงนี่วันศุกร์ เย็นวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์ก็กลับไปทำงานได้ แต่ก่อนนี่ แค่จากแก้งคร้อมา ที่วัดป่าสุกโตนี่ก็สองชั่วโมงนะ เพราะว่าทางมันไม่ได้ลาดยางเหมือนทุกวันนี้ ยิ่งหน้าฝนไปแล้วเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อ นะ ใช้เวลาสองชั่วโมงหรืออาจจะมากกว่านั้นนะ เพราะว่า ติดลมก็มีนะ เดี๋ยวนี้ลงไปข้างล่างแก้งคร้อก็แค่ครึ่งชั่วโมงบางทีไม่ถึงด้วยซ้ำ นี่เรียกเป็นความสะดวกสบายที่ สามสิบปีที่แล้วเนี่ยนึกไม่ถึงเลยนะ หนังสือหนังหานะเดี๋ยวนี้ก็มีมากมายพระไตรปิฎก นะ สามารถจะ มีเก็บไว้ที่บ้านเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อนะเป็นชุดแล้ว มีซีดีนะซีดีพระไตรปิฎก นะคงไม่มียุคไหนนะที่พระไตรปิฎกจะ เผยแผ่ได้กว้างขวางเท่ายุคนี้ หนังสือธรรมะก็พิมพ์กันเป็น ล้านล้านเล่ม จะฟังคำสอนครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ไม่ยากแล้ว นะมันไม่ใช่แค่มีซีดีเท่านั้นนะ แต่ว่า มี เข้าถึงได้ทาง YouTube นะ บางทีก็ อัดคำบรรยายของครูบาอาจารย์ ใส่ไว้ในนะ แฟลชไดรฟ์แผ่นชิ้นเล็กๆนะ เดือนก่อนนี่ก็มีคนให้ วิทยุมานะมาถวายที่นี่ ไม่ใช่เป็นวิทยุอย่างเดียวนะสามารถจะเปิดฟัง คำสอนครูบาอาจารย์ มีคำเทศนานี่เป็นร้อยๆเลยนะ ยังไม่ได้นับดูคิดว่าจะเป็นพันด้วยซ้ำนะเป็นคำบรรยายของครูบาอาจารย์ท่านต่างๆนะเป็นพันเลยนะ เป็นเสียงท่านนะ แท้ๆเลย ยี่สิบปีก่อนเนี่ยไม่นึกว่ามันจะ สะดวกสบายขนาดนี้นะ จะฟังคำสอนครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ได้ และเดี๋ยวนี้ก็มีนะ เข้าถึงได้ทางอินเทอร์เน็ตออนไลน์ YouTube เนี่ยอยากจะฟังครูบาอาจารย์คนไหนอยู่ประเทศไกลแสนไกลแค่ไหนก็เปิดได้ เคยไปยุโรปนะเมื่อสัก สองสามเดือนที่แล้วเนี่ย ญาติโยมที่นั่นหลายคนก็บอกว่าเนี่ย เปิดฟัง คำบรรยายของ พระอาจารย์ เป็นประจำเลยนะ ทาง YouTube อันนี้เรียกว่าเป็น เป็นความสะดวกมากนะในการที่จะ เข้าถึงธรรมะ เอื้อต่อการปฏิบัติธรรมมาก ครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนนะก็ไปหาได้ง่ายมาก อันนี้มันผิดกับสมัยก่อนนะ ได้อ่านประวัติของหลวงตามหาบัวเนี่ย ตอนที่ท่านได้ยินกิตติศัพท์หลวงปู่มั่นเนี่ย สมัยเป็น พระหนุ่ม เรียนปริยัติธรรม ที่ นครราชสีมาโคราช ท่านก็สนใจการปฏิบัติธรรมนะ ได้อ่าน พุทธประวัติแล้วก็ประวัติของพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ก็ทำให้เกิดศรัทธานะในการปฏิบัติธรรม ก็คิดว่า จะเรียนปริยัติธรรมก่อนนะแล้วก็ถ้าได้ความรู้พอสมควรแล้วก็จะได้มี แนวทางในการปฏิบัติ ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่นจากที่นั่นที่นี่ ก็ยังไม่สามารถจะไปหาครูบาอาจารย์ได้ นะ จนกระทั่งเรียนจบนะได้ประโยคสามแล้วเนี่ยเออถึงค่อย อ่ามีโอกาสที่จะเดินทาง ไปหาหลวงปู่มั่น แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปหาได้ง่ายนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีโทรศัพท์นะหรือถึงมีก็มีแค่จำกัด หลวงปู่มั่นท่านก็จาริกไปอยู่เรื่อยๆในการที่จะรู้ว่าท่านอยู่ไหนนะวัดไหนอำเภอไหน จังหวัดไหนเนี่ย ยากมากนะ กว่าจะรู้ หรือได้ยิน ท่านก็ย้ายไปที่อื่นละหรือจาริกไปที่อื่นละนะ เพราะว่า จะรู้ได้ก็จากการที่คนเนี่ยบอกต่อๆกันนะปากต่อปากนะ ว่าตอนนี้ท่านอยู่อุดรแล้วตอนนี้ท่านอยู่เชียงใหม่แล้วตอนนี้ท่านอยู่สกลนครแล้ว ลองนึกภาพสมัยก่อนนี่การคมนาคมก็ลำบาก นะยิ่งเป็นพระที่เป็นพระผู้น้อย นะบางทีก็ต้องเดินเอานะ คล้ายๆเป็นการจาริกธุดงค์เอา ใช้เวลานานเป็นเดือนพอไปถึงว่าสถานที่ที่เขาบอกว่าเนี่ยหลวงปู่มั่นอยู่ตรงนี้เอาไปถึง ท่านจาริกไปที่อื่นแล้ว กว่าจะตามพบหลวงปู่มั่นได้ก็ใช้เวลานะ นะ ใช้เวลาก็ไปพบท่านที่สกลนครโอ้ดีใจมากเลย ได้เจอครูบาอาจารย์ นะสมัยนี้เรานี่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะ เช็คทางเว็บไซต์ก็รู้แล้วออกครูบาอาจารย์อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน ช่วงนี้ท่านว่างหรือเปล่าหรือว่าท่าน มีกิจนิมนต์ไปต่างประเทศ นะ รู้ว่าอยู่ตรงไหนพรุ่งนี้คืนนี้ก็เดินทางไปหาไปกราบ นะไปศึกษาธรรมจากท่านได้ เนี่ยยุคนี้สบายมากจริงนะสะดวกสบายทุกอย่าง แต่ว่าไอ้ความสะดวกสบายมันก็มี ข้อเสียนะ มันก็คือทำให้ เราอ่อนแอได้ง่ายนะ พอเจอความสะดวกสบายเข้า ทุกอย่างอะไรก็ได้มาง่าย ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องแสวงหา ในด้านหนึ่งก็ทำให้ ไม่ได้ ฝึกความเพียร นะไม่ได้ มีบททดสอบนะความตั้งใจความเพียรพยายาม ในอีกแง่หนึ่งนะมันก็ทำให้ ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่ อะไรที่ได้มาง่ายนะ ก็ ทิ้งง่ายนะไม่ค่อยเห็นประโยชน์ เมื่อคนที่ได้เงินมาง่ายๆเนี่ยได้เงินมาจากการพนันก็ดีได้เงินมาจากการถูกหวย ก็ดีคนเหล่านี้ก็ใช้เงิน อย่างสุรุ่ยสุร่ายนะไม่ค่อยเห็นคุณค่า ธรรมะก็เหมือนกันนะ ธรรมะที่ เรารู้สึกว่ามันได้มาแบบง่ายๆนะเปิดทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเปิด ทาง คอมพิวเตอร์ นะ หรือว่าไปหาง่ายๆเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยเห็นคุณค่า การปฏิบัติก็เลย ไม่ค่อย ตั้งใจเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้นี่การ ปฏิบัติของผู้คนจะเรียกว่าเลาะแหลกก็มีไม่น้อยนะ ทำแบบฉาบฉวยก็มาก นะ ตอนนี้สมัยนี้เรียกว่า ทุกอย่างอะไรอะไรก็พร้อมนะทั้งครูบาอาจารย์ ทั้งหนังสือหนังหาตำรับตำรา นะเสนาสนะอาหารน้ำไฟ การคมนาคม นะ แนวทางที่ท่านสอน นะก็แจ่มชัดนะ แต่สิ่งที่ขาดก็คือว่าคนปฏิบัตินะ นี่คือปัญหานะขาดคนปฏิบัติ หรือถึงปฏิบัติก็ขาดความตั้งใจนะ ที่นี่เนี่ยนะ บางทีพอเราสบายๆมากเนี่ยก็เลย เหมือนกับว่าอยู่ไปวันๆนึงก็มีนะ แม้แต่การทำวัดสวดมนต์ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะ บางทีก็ไม่อยากจะมากัน นะเพราะว่า ขี้เกียจนะ อันนี้มันมันแสดงว่า อ่อนแอนะแล้วก็ไม่จริงจังนะ ทั้งที่การทำวัดสวดมนต์นี่มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลย นะ ไม่ต้องใช้ความเพียรอะไรเลย นะ เพียงแต่ใช้ความตั้งใจเล็กๆน้อยๆนะ ไม่เหมือนการ ไปธุดงค์หรือว่าแม้แต่การปฏิบัติธรรม นะเดินจงกรมสร้างจังหวะ นะอันนั้นยังยังยากซะกว่าอีกนะ มาเดินมาสวดมนต์ มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ถ้าว่าธรรมะสวดมนต์นี่เรายัง ไม่ใส่ใจกันนะ ไอการที่จะ สู้กับกิเลสนะ การที่จะกล้าทวนกระแสกิเลสมันก็เป็นเรื่องที่ยากมาก ที่จริงนะไม่ต้องพูดถึงกิเลสก็ได้ เอาแค่ว่าเจอโลกธรรมฝ่ายลบนะ เช่น เสื่อมลาภนะ คำต่อว่าด่าทอติฉินนินทา หรือว่าเสื่อมยศนะหรือว่า ต่อไปก็ความเจ็บความป่วย ไอ้พวกนี้เนี่ยมัน มันก็คอยนะทยอยมาหาเรา มันจะดาหน้าเข้ามาหาเราเรื่อยๆเข้ามาหาเราเรื่อยๆถ้าเราไม่ได้ฝึกฝึกปรือนะ วิชากรรมฐานเอาไว้นะไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจเอาไว้ นะถึงเวลา มันมานี่ก็เราก็เอาเราก็รับมือไม่อยู่นะ อันนี้เราใช้โอกาสนะจากการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราได้ปฏิบัติ นะ ต้อง เรียกว่าฉวยโอกาสนะ หลวงพ่อเขียนท่านก็พูดเสมอนะให้รู้จักฉวยโอกาสนะ โอกาสมีแล้วก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไป โอกาสส่วนนึงก็คือการที่เรามีสุขภาพดีมีกำลังวังชาที่จะปฏิบัติธรรมได้ นะ เรายังมีเรี่ยวแรงที่จะสู้กับกิเลสนะสู้กับความขี้เกียจ นะสู้กับ ความ ท้อแท้นะ ถ้าเราเอาชนะมันได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะรับมือกับนิวรณ์นะที่จะ พรั่งพรูเข้ามา แล้วก็ สามารถที่จะ ใช้สตินะที่พัฒนาเนี่ย เอาไว้รับมือนะกับความผันผวนปรวนแปรในชีวิต ที่จริงการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะมัน มันมีกับดักเยอะเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าว่าเราปฏิบัติธรรมจริงแล้วเราก็ได้เรียนรู้กับดักนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะ ต่อสู้กับกิเลสได้นะต่อสู้กับอวิชชาได้ นอกจากการติดในความสะดวกสบายนะ แล้วเนี่ยนะ สำหรับนักปฏิบัติ นะหลายคนเนี่ยนะที่ กล้าที่จะต่อสู้กับความยากลำบากนะ พยายาม ทุ่มเทการปฏิบัตินะ บางทีก็ไปเจอกับดักที่มันละเอียดประณีตนะ อย่างพูดถึงหลวงตามหาบัวเนี่ยนะ ตอนที่ท่านได้เจอหลวงปู่มั่นเนี่ยท่าน ท่านมีกำลังใจมากนะในการปฏิบัติเรียกว่าทุ่มเทเลย ทุ่มเทปฏิบัตินะทั้งกลางวันกลางคืน บางที ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะนั่งปฏิบัติ ไปจนถึงเช้านะ เรียกว่า สู้เต็มที่นะ นั้นท่านทำนี่ไม่ใช่แค่เป็น อาทิตย์สองอาทิตย์นะทำเป็นเดือนทำเป็นเป็นปีเลยนะ จนกระทั่งสมาธินี่ท่านของท่านนี่แน่วแน่มาก ท่านเล่าว่าเนี่ยพอได้อยู่กับหลวงหลวงปู่มั่นเนี่ยสองปีเนี่ยสองพรรษานี่ สมาธินั่นแน่วแน่มั่นคงมาก นะจิตไม่หวั่นไหวไม่กระเพื่อมเลย นะไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะจิตก็เป็นสมาธิ แต่ขณะเดียวกันท่านก็ไม่อยากจะรับรู้อะไรนะ ตาก็ไม่อยากเห็นหูก็ไม่อยากได้ยิน เพราะว่ากลัวมันจะทำให้ใจกระเพื่อม นะ ก็ ก็พอใจกับการปฏิบัติ พอใจกับสมาธิที่เกิดขึ้น มันเป็นความสุขเป็นความสงบมากนะ จนกระทั่งท่านหลงเข้าใจว่านั่นนะคือนิพพานนะ นะ ถ้าเราว่าท่านติดในสมาธิถึงห้าปีเลยนะ ติดในสมาธิห้าปี นะ ช่วงนั้นท่านก็ชอบจาริกไปตามป่าตามเขาไปอยู่ถ้ำ ก็ยิ่งเจอที่ที่สงบสงัดนะ สมาธินี่ก็ยิ่งแน่วแน่มั่นคง แต่พอกลับไปนะไปกลับไป ไปหาหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านก็เห็นสังเกตอาการนะ วันหนึ่งท่านก็เลยไปถาม พระมหาบัวนะตอนนั้นยังเป็นหนุ่มอยู่นะอายุแค่สามสิบนะ ว่าท่านมหาเป็นยังไงบ้าง นะสบายดีไหมสงบดีหรือเปล่า ท่านก็ตอบว่า สงบดีครับสบายดีครับ นะ หลวงปู่มั่นก็ถามอีกนะว่าเป็นยังไงตอนนี้ สงบดีไหม ท่านก็ตอบว่าสงบดีครับ พอได้อย่างนี้หลวงปู่มั่นก็พูดท้วงอย่างแรงเลยนะ ว่าท่านจะนอนตายอย่างนี้หรือนะ ไอ้สมาธิเนี่ยมันเหมือนกับ หมูขึ้นเขียงเนี่ยรู้หรือเปล่านะหมูท่านพูดแรงมากนะสมาธิเนี่ยมันก็เหมือนหมูขึ้นเขียง มันไม่ได้มันรื้อถอนกิเลสได้ที่ไหน นะ ที่ท่านทำเนี่ยนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ สมาธิไม่สัมมาสมาธินะ ก็ท้วงอย่างแรงเนี่ยเราบอกเนี่ยสมาธิของท่านเนี่ยมัน มันเป็นสมุทัยทั้งแท่งนี่ท่านไม่รู้หรือ ตอนนั้น อาจารย์มาบัวนี่ท่านมีความมั่นใจมากนะในสมาธิของท่านเนี่ย ท่านก็แย้งสิว่าเนี่ย ถ้าสมาธิ นะของผมเนี่ยมันเป็นสมาธิเหมือนกับหมูขึ้นเขียงเนี่ยแล้ว ไอ้สัมมาสมาธิในมรรคแปดเนี่ยจะเดินยังไงนะ ก็มีการโต้เถียงกันนะ บอกว่าพระที่อยู่ใกล้ๆนี่แต่คือนะมาฟังเลยนะ เพราะไม่เคยมีใครเถียงหลวงปู่มั่น แต่คือก็มาฟัง การโต้เถียงกัน หลวงปู่มั่นก็ชี้เลยนะว่าสมาธิสัมมาสมาธิของพระเจ้านี่ มันไม่เหมือนสมาธิของท่าน มันเป็นสมาธิที่นะ ทำให้เกิดปัญญานะ ท่านเนี่ยแต่ท่านไปหลงเอาว่าเนี่ยมันคือนิพพาน นะ ยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นสมาธินอนตายนะ ท่านใช้ว่าสมาธิเหมือนกับหมูขึ้นเขียงนะ พอพูดแรงๆนี่ท่านหลวงปู่อาจารย์มหาบัวนี่ท่าน ได้สติเลยนะ โอ้ได้สติเลย ก็รู้สึกผิดนะว่าเนี่ยไปเถียงครูบาอาจารย์ นะ เราอุตส่าห์มาหาท่านเนี่ยเพราะคิดว่าเพราะเชื่อว่าท่านเนี่ยจะมา เรียกว่ามอบพร้อมที่จะมอบกายถวายชีวิตให้กับท่าน นะถ้าไม่ถ้าเราเก่งจะมาหาท่านทำไมนะ แต่ถ้าเราไม่เก่งทำไมถึงเถียงท่าน ก็ปรากฏหลังจากนั้นท่านก็ กลับมานะ หันมา มันในเรื่องการ เจริญวิปัสสนาแทน ท่านบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะ หลวงปู่มั่นเนี่ยไล่ท่านออกจากสมาธิเลยนะ ไล่ออกจากสมาธิเลย ให้หันมาพิจารณาพิจารณาอะไรพิจารณาธาตุพิจารณาขันธ์ พิจารณาเนี่ยเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนี่ย ก็ปรากฏทำให้ปัญญาท่านเจริญก้าวหน้ามากขึ้น นะ ตอนหลังท่านบอกเนี่ยถ้าท่านไม่ได้ ถ้าหลวงปู่มั่นนี่ไม่ ฉุดท่านออกมาจากสมาธินี่ ก็คงจะติดในสมาธินะจนจนตายเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นกับดักของนักปฏิบัตินะ นักปฏิบัติที่เรียกว่าไม่เฉยแฉะไม่ ไม่เอ่อ เรียกว่าตั้งใจปฏิบัติเนี่ย มันก็มีปัญหาแบบนี้นะก็มีกับดักอีกแบบหนึ่งนะ กับดักของคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นอ้างว่าเป็นนักปฏิบัติคือติดสบาย นะพอติดสบายแล้วมันก็เลยปฏิบัติแบบเฉยชา ไม่เอาใจใส่ นะส่วนคนที่ตั้งใจปฏิบัตินะเรียกว่าตายเป็นตายเนี่ย ก็ยังมีกับดักอีกแบบหนึ่งนะ เป็นกับดัก สมาธิหรือความสงบนะ พอติดสงบพอติดสมาธิแล้วเนี่ย ก็ทำให้เพลินนะ ไม่ได้คิดที่จะ เจริญนะ เรียกว่าเจริญเดินวิปัสสนา ก็พอใจงั้นนะก็คิดว่าสมาธิที่ตัวเองมีเนี่ยมันจะทำให้พ้นทุกข์ทำให้นิพพานได้ ทั้งที่ทั้งที่มันก็แค่ทำให้สงบชั่วคราวนะ อันนี้เขาก็เหมือนกับหินทับหญ้านะ พอทับหญ้าหญ้ามันก็ไม่เกิด หรือหญ้ามันก็ไม่โตแต่พอเอาหินออกนะหญ้ามันก็งอกใหม่ ไอ้การเพลินในสมาธินี่ก็เป็น กับดักของนักปฏิบัติธรรม ที่นี่เราไม่ได้ ในเรื่องการ ทำสมาธิประเภทหลับตา นะ แต่ว่าไอ้ความสงบ เพราะว่าจิตมันเป็นสมาธิก็เกิดขึ้นได้นะ โดยเพราะถ้าเกิดว่าเก็บตัวอยู่ในกุฏินะไม่ออกไปไหนไม่เจอใคร นะ อันนี้ก็ยิ่งติดสงบได้ง่าย นะแต่ว่าติดสงบอันนี้อาจจะเป็นการติดสถานที่ นะพอออกจากสถานออกจากสถานที่ก็ จิตก็ว้าวุ่น แต่บางคนออกไปจากสถานที่ ไปอยู่โน่นอยู่นี่ก็ยังสงบนะ เพราะว่าอาศัยกำลังสมาธินะ อันนี้มันก็ดีอยู่นะมีประโยชน์นะในแง่ที่ว่า ช่วยหล่อเลี้ยงใจให้เกิดความเพียรในการปฏิบัติ เพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยนะมันก็ต้องมีเครื่องหล่อเลี้ยงนะ คนทั่วไปเนี่ยทำงานหนักนะ หาทำมาหากิน นะ เรียกว่า ตื่นแต่เช้าทำงานจนดึกนะ อันนี้เขามีความสุขทางกายเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง นะ ทำงานหนักก็จริงนะแต่ว่า อาศัยอาหารที่อร่อยอาศัยเพลงที่เพราะ หรือว่าความสุขสนานเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง อันนี้เรียกว่าการมาสุขนะมันก็ทำให้คนจำนวนมากเนี่ย นะ ทนอยู่นะทนทำงานอย่างในกรุงเทพเนี่ย บรรยากาศมันก็ไม่ค่อยน่าอยู่น่าทำงานเท่าไหร่นะ แต่คนก็อยู่กันเพราะว่า มันมีความสุขทางกายเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่นักปฏิบัติเนี่ยเรา ไม่เชื่อว่าการมาสุขเนี่ยมันจะเป็นที่พึ่งได้นะ เรามาปฏิบัติ จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะเป็นอิสระจากการมาสุขนะ เราก็ต้องมีความสุขอีกอย่างนะเข้ามาหล่อเลี้ยงใจนะ ความสุขนั้นก็ คือความสุขจากสมาธิก็ได้ นะ ไอ้การ ผลจากสมถะเนี่ยมันก็สามารถที่จะหล่อเลี้ยงใจ ให้มีความเพียรในการปฏิบัติได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพลินนะกับ สุขในสมาธิแล้วเนี่ย แม้จะเป็นสมาธิอ่อนๆไม่ถึงกับสมาธิระดับฌานเนี่ย นะ มันก็สามารถทำให้เรา หลงติดนะแล้วก็เนิ่นช้าได้ บางทีก็พอใจเท่านั้นแหละ นะพอใจสงบแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ นะไม่คิดที่จะ พิจารณา รูปนามไม่คิดที่จะพิจารณากายใจนะ พอใจกับการกับความสงบที่ได้รับ อันนี้มันก็เป็น เป็นกับดักนะเป็นอันตรายของนักปฏิบัติได้ นะให้เราอย่าพอใจเพียงเท่านั้นนะ ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่เครื่องหล่อเลี้ยงใจนะแต่ว่า มันเราต้องทำมากไปกว่านนั้นนะมันเป็นเพียงแค่บันไดหนึ่งที่เราต้องก้าวต่อไปหรือก้าว ข้ามไปให้ได้นะ ก็คือใช้ ใช้การภาวนาเนี่ยเพื่อยก นะให้เป็นวิปัสสนาซะ ยกการภาวนาของเราเนี่ยให้เป็นวิปัสสนา นะ ก็คือการพิจารณากายใจนะกายเวทนาจิตธรรม นะระหว่างที่ปฏิบัติระหว่างที่เดินระหว่างที่ยกมือสร้างจังหวะ นะก็ไม่ใช่แค่รู้สึกตัว นะเท่านั้น หรือว่า รู้สึกตัวก็ดีนะแต่ว่าพอสงบแล้วเนี่ยมันก็เพลินในความสงบนะไม่ได้รู้สึก หรือว่า นี่เรากำลังเพลินในความสงบนะ แทนที่เห็นความสงบก็เป็นผู้สงบไปซะ มันใกล้กันมากนะระหว่างเห็นความสงบกับเป็นผู้สงบเนี่ย นะ งั้นถ้าเราเห็นความสงบเนี่ยมันก็จะรู้ว่าเอ้ยความสงบมันก็ไม่เที่ยงนะ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป และถ้าเราพิจารณาก็จะเห็นว่าอะไรเป็นปัจจัยของความสงบ และอะไรเป็นเหตุให้มันดับไป นะ และความไม่สงบเราก็เห็นมันนะเออว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยให้ความไม่สงบเกิดขึ้น และอะไรเป็นปัจจัยให้มันดับไปนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการพิจารณานะซึ่งมันทำให้เราได้ ได้เห็น ความเป็นจริงของรูปนามนะของกายและใจว่ามันก็ไม่เที่ยง นะ แม้กระทั่งการเห็นว่า ไอ้ที่เดินเนี่ยมันเป็นรูปไอ้ที่คิดเนี่ยเป็นนามเนี่ย อันนี้มันก็สำคัญเหมือนกันนะ เวลาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเพลินๆเนี่ย แค่นี้ก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าโอ้ที่เดินนี่เป็นรูปที่คิดเนี่ยเป็นนาม นะเพราะมันเพลินเนี่ยพอเพลินแล้วก็หลง นะมันไม่คิดที่จะไปพิจารณานะว่า สิ่งที่ กำลังเป็นอยู่นี่เนี่ยนะมันเป็นแค่กายและใจที่กำลังทำงาน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราเดินนะแต่มันเป็นรูปที่เดิน ไม่ใช่เราคิดแต่มันเป็นนามที่คิดนะ ไม่ใช่เราโกรธนะแต่เป็นความโกรธที่เกิดขึ้นกับใจ นะถ้าไม่เห็นตรงนี้เนี่ยการปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้านะแล้วก็ยังก็จะหลงนะจมอยู่ใน ความ จงหลงจมอยู่ใน นะความยินดียินร้ายนะ ไอตอนที่เกิดความสงบก็ยินดีพอความสงบหายไปก็ยินร้าย พอมีเสียงมากระทบนะทำให้ใจไม่สงบก็ขุ่นมัว นะ พอต้องไปเจอผู้คนนะต้องทำงาน นะเจออะไรที่ ไม่ถูกใจก็เกิดความ ขุ่นมัวนะเกิดความหงุดหงิดขึ้น แทนที่จะใช้ ไอ้สิ่งที่ขัดใจเราเนี่ยมา เป็นตัวขับ จิตใจของเราให้สะอาดนะขัดกิเลสของเราให้เบาบาง ก็จมอยู่ในความโกรธจมอยู่ในความ หงุดหงิดนั้นนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นนะกับนักปฏิบัติที่เพลินในความสงบในที่สุดก็ต้องเจอกับ ไอ้ภาวะอารมณ์แบบนั้น นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ฝึกให้มีสติรู้ทัน แล้วก็ให้มีปัญญาเห็นความจริงเนี่ย มันก็จะหลงจมอยู่ในภาวะอารมณ์ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้แหละยินดียินร้ายแบบนี้ ไม่จบไม่สิ้นสักที เอาละคำนี้พูดกันเท่านี้นะเอากราบพระ